ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับก็ขอบคุณรัฐบาลครับที่ได้มีการออกนโยบายในการพักหนี้เกษตรกรนะครับเพราะว่าทำให้เกษตรกรนะครับได้มีเวลาในการประกอบอาชีพเพื่อที่จะหาเงินไปชำระหนี้นั่นเองครับ จุดที่รับซื้อน้ำยางพารานะครับของกลุ่มเกษตรกรบ้านสะพานสองตำบลทุ่งเตาใหม่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับโดยมีนายสุทินช่วยสถิตครับประธานกลุ่มรับซื้อน้ำยางพารากลุ่มเกษตรกรบ้านสะพานสองนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าตนเองเนี่ยก็ได้มีการติดตามข่าวสารนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับการพักหนี้ของเกษตรกรเป็นเวลาสามปีรวมทั้งพักดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรอีกด้วยก็ถือว่าการพักหนี้นะครับมิติใหม่แบบครบวงจรที่จะทำให้เกษตรกรนะครับสามารถที่จะมีเวลาในการที่จะหาเงินนะครับมาชำระหนี้ในอนาคตอีกทั้งมีเงินหมุนเวียนที่จะพัฒนาอาชีพของตนเองได้ครับ
เป็นโครงการที่ดี พักหนี้ให้เกษตรกร ประมาณสามปี สามปีพักทั้งต้นทั้งดอกเบี้ย แต่ว่าที่ผ่านมาก็ ไม่ได้พักดอกเบี้ยต้องตรง แต่ทีนี้ถ้าได้พักดอกเบี้ยให้เกษตรกร เกษตรกรเกษตรกรก็ได้ตั้งหลัก ได้ตั้งหลักก็คือ เกษตรกรที่ ปลูกพืชหมุนเวียนอะไรเนี้ยได้ มีเวลา ที่จะชำระหนี้ ครับในภายในสามปี ครับก็น่าจะเป็นโครงการที่ดีที่รัฐบาลที่จะ มาพักหนี้ให้กับเกษตรกร ครับครับเพราะว่าถ้าผมดูทางทีวี ทางรัฐบาลก็จะ ช่วยเสียดอกเบี้ยให้เกษตรกร ครับก็เป็นโครงการที่ดีมากๆในส่วนตัวของผมที่ คุยกับเกษตรกรที่มาขายน้ำยาง ทุกวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี ครับ
ด้านนางโสภานิ่มเนียมนะครับลูกหนี้ของธนาคารเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับก็ได้เปิดเผยนะครับว่ารู้สึกดีใจนะครับที่รัฐบาลได้มีนโยบายในการพักหนี้ซึ่งตนเองเนี่ยก็มีหนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับที่จะทำให้สามารถนะครับใช้เวลานะครับหรือว่ามีเวลาในการหาเงินมาชำระหนี้และก็แบ่งเบาภาระของครอบครัวได้ครับ
แต่รู้
เป็นหนี้เป็นหนี้ธกสอยู่ตรงไหน
ประมาณแสนสามก็ก็รู้สึกดีใจน้อง อ่า
ก็เป็นห่วงเวลาที่เราได้
ใช่ ระยะเวลามันสามปีใช่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อ เพราะว่าตังมันนั่นอย่างว่าเลยนะ มัน แบบว่าเปลือตังมันก็ได้ไม่เต็มที่อะน้องเศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ เป็นเวลาสองปีแล้วนะถ้าเศรษฐกิจไม่ดีอะนะ ก็เออก็ดีใจอะน้องเพราะว่าเขาปักนี่ให้ อื
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับก็ได้แจ้งนะครับถึงเรื่องของมาตรการนะครับเรื่องของการพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกรและก็บุคคลที่มีสถานะเป็นหนี้ปกติและก็หนี้ค้างชำระนะครับที่มีเงินต้นคงเป็นหนี้ทุกสัญญารวมกันนะครับที่วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เกิน สามแสน บาทนะครับซึ่งเกษตรกรที่เข้าเกณฑ์นะครับดังกล่าวก็อยู่ที่จำนวนประมาณกว่า สอง ล้านกว่ารายนะครับ
ทั้งนี้นะคะเกษตรกรก็ต้องแจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการพร้อมกับรับการประเมินศักยภาพและความสามารถในการชำระหนี้รวมไปถึงการเสริมความรู้พื้นฟื้นฟูทักษะค่ะในการที่จะประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นหลังจากการพักชำระหนี้สำหรับผู้เข้าร่วมมาตรการที่ประสงค์ชำระดอกเบี้ยค้างเดิมที่เกิดขึ้นก่อนเข้าร่วมมาตรการนะคะถ้าเป็นหนี้ปกติของธกสค่ะจะมีการเปลี่ยนลำดับการตัดชำระหนี้ต้นเงินแล้วก็ดอกเบี้ยในอัตราส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบ ค่ะของเงินของเงินนะคะที่นำมาชำระในแต่ละครั้งคราวค่ะและกรณีเป็นหนี้ค้างชำระนะคะธนาคารจะมีการจัดสรรชำระต้นเงินให้ทั้งจำนวนที่ลูกค้าค่ะส่งชำระในแต่ละคราวแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของมิจฉาชีพค่ะที่อาจจะใช้โอกาสนี้นะคะนำเรื่องของการพักชำระหนี้นะคะไปหลอกลวงในรูปแบบต่างๆจึงขอให้ลูกค้าทุกท่านค่ะศึกษาข้อมูลการดาวน์โหลดแล้วก็การใช้งานของแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ค่ะในระบบของ iOS แล้วก็ Android นะคะก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store เท่านั้นค่ะหรือจะสอบถามข้อมูลได้ที่โทรนะคะ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 หรือสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ